รู้สึกอย่างไรบ้างครับกับการที่ได้กลับมาเป็นนายกอบจอีกครั้งหนึ่ง
ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวมหาสารคามค่ะ
รอบนี้ ครับ
แล้วก็ดิฉันเองก็เป็นนายกอบจ.
ครับ
มาแล้วนะคะ นี่ก็ต่อรอบอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ซึ่งการที่เราได้ทุ่มเททำงานให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ย
ครับ
ก็เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าพี่น้องยังให้ความไว้วางใจค่ะ
ครับครับมองมหาสารคามหลังจากนี้จะเป็นยังไงท่านนายกมีนโยบายที่จะพัฒนาอะไรเมืองไปทางด้านไหนด้านใดด้านหนึ่งเห็นอะไรที่อยากจะพัฒนา
จริงๆแล้วเรื่องปากท้องเป็นเรื่องสำคัญนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งเรามองเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก
ครับ
นะคะ แล้วก็ในเรื่องของสาธารณูปโภคก็สำคัญเช่นเดียวกัน
ครับ
เรื่องการศึกษาก็สำคัญนะคะ
ครับ
โดยเฉพาะลูกหลานของเราอยู่ชนบทต้องมีโอกาสเรียนเท่าเทียมเท่ากับเด็กในเมืองนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ดิฉันเองก็เห็นว่าการช่วยพี่น้องประชาชน การที่จะพา เมืองก้าวเดินต่อไปเป็นเรื่องสำคัญค่ะ
ครับ ครับมหาสารคามมีอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
โดย
ถ้าในสายตาท่านนายกถ้าจะบอกกับคนอื่นทั่วไปเงี้ยมหาสารคามมีอะไรเป็นพิเศษ
มหาสารคามเป็นเมืองที่ไม่มีภูเขาไม่มีทะเล
ครับ
นะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่มหาสารคามมีก็คือในเรื่องของสถานศึกษา
ครับ
เราจะมีสถานศึกษาใช่ค่ะเป็นเมืองการศึกษาเลยนะคะ
อ๋อเป็นเมืองมหาลัย อ๋อเป็นเมืองการศึกษา ครับ
แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวจะเชิงวัฒนธรรมค่ะ
ครับ
เรามีประวัติศาสตร์
ครับ
ที่ น่าภาคภูมิใจมาก เรามีเมืองนครจำปาสี
ครับ
มีพระธาตุนาดูน
ครับ
นะคะ แล้วขณะเดียวกัน ค่ะถึงแม้ว่าเราไม่มีภูเขาไม่มีทะเล แต่ว่าในเรื่องของด้านศาสนาเรามีวัดที่
ครับ ครับ
เป็น สถานที่ไม่ว่าจะในเรื่องของการปฏิบัติ
ครับ
นะคะ แล้วก็สถานที่สำคัญ
ครับ
พระธาตุนาดูน และก็ศิลปะวัฒนธรรมต่างๆมีในมหาสารคามมากเลยทีด้วยความที่เป็นเมืองเก่าก็มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานค่ะ
ครับ อ๋อ ได้ข่าวว่าเคยได้ยินมาว่ามหาสารคามเป็นเมืองน่าอยู่น่าอยู่จริงไหมครับ
น่าอยู่มากเลยค่ะ
น่าอยู่แบบสงบไม่ค่อยวุ่นวายอะไรอย่างนี้ครับครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ท่านนายกมองบทบาทของอบจในการพัฒนาจังหวัดเนี่ยควรอยู่ตรงจุดไหน
จริงๆแล้ว
ครับ
อบจ.เป็นท้องถิ่นขนาดใหญ่และก็เป็นหน่วยงานที่อยู่ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนมากที่สุด
ครับ ครับ
ค่ะ แล้วก็เป็นหน่วยงานที่จะต้องเชื่อมต่อกับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในระดับตำบลและก็เทศบาล เพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้นะคะ
ครับ
มหาสารคามของเราเราทำงานสอดประสานกันทั้งหมด
ครับ
ท้องถิ่นเป็นหนึ่งเดียวค่ะ
ครับคำถามสุดท้ายอยากให้ท่านนายกฝากไปถึงพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมหาสารคามว่าครั้งนี้จะไม่ทำให้ผิดหวัง เป็นมานานแล้วก็จริงแต่ว่ารอบนี้มันไม่ได้เลือกมานานเราจะไม่ทำให้พี่น้องประชาชนชาวมหาสารคามผิดหวังช่วยฝากถึงพี่น้องประชาชน
แน่นอนที่สุดค่ะ ก็กราบถึงพี่น้องประชาชนชาวมหาสารคามทุกท่านค่ะ ที่ให้โอกาสดิฉันได้เข้ามาอยู่ตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง จะทำงานอย่างทุ่มเทเต็มความสามารถค่ะ จะนำความรู้ความสามารถที่มีประสบการณ์ที่เป็นนายกอบจ.อยู่แล้ว มาพัฒนาจังหวัดมหาสารคาม ดิฉันให้ความมั่นใจกับทุกท่านค่ะ
ครับ